คืนนี้อีสานแรง 47 จังหวัดดังต่อไปนี้ โมเดลโชว์แล้ว พื้นที่สีแดงเฝ้าระวังพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วริพรลุ่งพิลาชัยทาง Facebook ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนเข้ามา ซึ่งคาดว่าในด้านของภาคอีสานฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ 28 29 มีนาคม หลังจากนั้นโมเดลปรับใหม่ตั้งแต่ 30 มีนาคม จนถึง 6 เมษายนปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง และจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิอาจจะสูงมากกว่า 40 องศานะครับเฝ้าระวังกันต่อในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนฝนใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้า รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งในด้านของช่วงนี้มวลอากาศเย็นถอยก็จริง แต่มีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน ที่ยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน และจะมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปะทะด่านแรกคือภาคอีสาน ดังนั้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจึงเพิ่มกว่าภาคอื่นๆนะครับ ส่วนภาคเหนือก็ยังคงมีฝนประปรายบางพื้นที่ทางตอนล่าง ภาคกลางมีบางพื้นที่และภาคตะวันออกก็ยังคงมีบางพื้นที่เช่นกันนะครับ ในด้านของพื้นที่ฝนและความชื้นในวันนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งในด้านของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ได้ขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร เมื่อวานนี้ก็มีบินปฏิบัติการนะครับ 27 มีนาคม บินปฏิบัติการทั้งหมด 6 หน่วยปฏิบัติการ นอกจากในด้านของความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาแล้ว การกลั่นตัวเป็นเมฆ การกลั่นตัวเป็นฝน และอุณหภูมิที่พอเหมาะพอเจาะกับการปล่อยในด้านของฝนหลวง เพื่อที่จะมาช่วยเติมเต็มในด้านของพื้นที่ น้ำในการทำเกษตรกรรม รวมถึงภัยแล้ง และการดัดแปลงสภาพอากาศพื้นที่ที่มีฝุ่นหมอกควัน ฝุ่นพิษ PM 2.5 ก็ช่วยได้อีกทางนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งฝนก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ทางไหนที่พอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ ดังนั้นกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ก็ได้บินปฏิบัติการ 6 หน่วยนะครับ ดัดแปลงสภาพอากาศบรรเทาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่เกินกว่ามาตรฐาน ช่วยเหลือพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง แพร่ พะเยา เชียงราย และอุตรดิตถ์ หลังจากปฏิบัติการได้ติดตามค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง แพร่ พะเยา เชียงราย อุตรดิตถ์ ซึ่งมีแนวโน้มลดลงนะครับ ส่วนภารกิจฝนหลวงที่ป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง มีเป้าหมายช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี จันทบุรี ทำให้มีฝนตกพื้นที่การเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี ศรีสวัสดิ์ ด่านมะขามเตี้ย ท่าม่วง ห้วยกระเจา บ่อพลอย หนองปรือ ราชบุรี สวนผึ้ง จอมบึง โพธาราม จันทบุรี ขลุง และแหลมสิงห์นะครับ ซึ่งในวันนี้พื้นที่ฝนตกในรายชั่วโมง เราจะเห็นพื้นที่สีแดงที่มีปริมาณฝนโดยส่วนใหญ่ที่เข้ามานะครับในวันนี้ ก็ตั้งแต่ในด้านของ 1 มิลลิเมตรจนถึง 20 มิลลิเมตรนะครับ และในบางพื้นที่อาจจะมากกว่า 20 มิลลิเมตรแต่เป็นส่วนน้อย ดังนั้นนะครับในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังจากในด้านของการคาดการณ์จากโมเดลฝนฟ้าผ่าของ ecmwfwindy.com เราจะเห็นได้ว่านะครับบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จากการคาดการณ์ของโมเดล ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในหลายจังหวัดของภาคอีสานนะครับ แต่ไม่ทุกพื้นที่ รวมถึงในวันพรุ่งนี้เช่นกัน 29 มีนาคม ก็จะมีในด้านของโมเดลโชว์ในด้านของฝนที่เข้ามานะครับ ในหลายจังหวัดภาคอีสานแต่ไม่ทุกพื้นที่ ก็จะมีเป็นบางพื้นที่นะครับ แต่ฝนโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกหนักนะครับ ก็จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่เช่นกัน จากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำเข้ามา ดังนั้นบริเวณพื้นที่ที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมก็ต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อน ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ ซึ่งในด้านของพื้นที่ภาคเหนือ ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ 28-29 มีนาคม 2567 จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ฝนร้อยละ 10 ส่วนมากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาและสูงสุด 37-40 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยนะครับร้อยละ 10 ฝนสูงสุด 5.1 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองพิษณุโลก ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 39.6 องศาที่แม่สะเรียงแม่ฮ่องสอน ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งในวันนี้จะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาและสูงสุด 34-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวานนี้ อุณหภูมิสูงสุด 37.7 องศา ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี ภาคกลาง จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนร้อยละ 10 บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 36-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคกลางเมื่อวานนี้ มีฝนเล็กน้อยบริเวณพื้นที่จังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยา และราชบุรี จากผลการตรวจด้วยเรดาร์ อุณหภูมิสูงสุด 39.2 องศาที่ทองผาภูมิ กาญจนบุรี ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 20 ส่วนมากปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-30 องศา และสูงสุด 33-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ซึ่งภาคตะวันออก เมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 60 ฝนสูงสุด 31.9 มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี อุณหภูมิสูงสุด 35.8 องศาที่อรัญประเทศสระแก้ว กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 อุณหภูมิต่ำสุด 29-30 องศา และสูงสุด 36-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งกรุงเทพเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดนนทบุรี จากผลการตรวจด้วยเรดาร์ อุณหภูมิสูงสุด 37.7 องศาที่คลองหลวงปทุมธานี ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 ส่วนมากสุราษฎร์ธานี พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 33-38 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยเมื่อวานนี้ที่สุราษฎร์ธานีและนราธิวาส ผลการตรวจด้วยเรดาร์ อุณหภูมิสูงสุด 38.5 องศาที่พระแสงสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนร้อยละ 20 ส่วนมากภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 35-38 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกเมื่อวานนี้ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 10 ฝนสูงสุดวัดได้ 36.7 มิลลิเมตร ที่อำเภอตะกั่วป่าพังงา อุณหภูมิสูงสุด 39.2 องศาที่อำเภอเมืองภูเก็ต ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ปภ. ใน 5 ข้อควรรู้ ก่อนเลือกซื้อถังดับเพลิง 1. ตรวจสอบสลักล็อก ป้องกันการฉีก หากยังไม่ถูกใช้งาน ตัวถูกล็อก ต้องอยู่กับคันบีบ 2 ตรวจเช็คมาตรวัดความดัน หรือเกจวัดแรงดัน ด้วยเข็มวัด ต้องชี้อยู่ในช่องสีเขียว ถือว่าพร้อมใช้งาน 3 ดูสัญลักษณ์ ชนิดของถังดับเพลิงที่อยู่ข้างถัง จะได้เลือกซื้อถังดับเพลิงได้ตรงกับการใช้งาน 4 ไม่เลือกซื้อถังดับเพลิงที่มีอายุเกิน 5 ปีขึ้นไป เพราะตัวผงเคมีหรือน้ำยาจะหมดอายุการใช้งาน 5 ตรวจเช็คอุปกรณ์หัวฉีด สายฉีด ไม่ให้มีรอยรั่ว รอยบุบ หรือมีผงอุดตัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ